มาแล้วเนาะเข้ามาทักทายสบายดีทุกทุกท่านเด้อเนาะเข้ามาสบายดีกันเช้าวันอาทิตย์เนาะวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามากับบรรยากาศแบบว่าฟ้าลมเนาะคืออากาศเย็นหน่อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันได้เด้อเนาะทุกทุกท่านเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันเนาะกับ หุ้น VIP มื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็ บ่ได้ลงคลิปฮานอยให้เนาะต้องขออภัยทุกท่านเด้อเนาะเพราะว่าไปส่งสการเนาะเมื่อวานนี้ก็ บ่ได้ลงแนวทางให้เนาะมื้อนี้เราก็จะมารับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เสียงเพิ่นเนาะเฮือน อยู่ข้างบ้าน <laughs> เพิ่นเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะพี่น้อง โอเคเนาะมื้อนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนำกันเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ท่านใดที่บ่ทันได้กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหวานใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมบ้านมั่งมีหกหกหก ไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะโอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วเนาะบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไป ทางบ้านมั่งมีเนาะให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เด้อ แล้วก็กดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะจะได้แบบว่าโอนไวทันใจแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังบ่ว่าจะเป็นทั้งแนวทางแล้วก็เนาะ ร้านที่จะซื้อจะจิ้มเนาะบ่มีคำว่า เนาะถึกแล้วบ่ได้เงินเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามเนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามก็มีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าเนาะ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดสามเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปฮอดรอบบ่ายเนาะท่านใดที่ว่ามักแนวแนวทางของหุ้นหวานใจก็ลองเข้าไปจับจองกันได้เด้อเนาะค่ะ ก็ต้องขอกำลังใจกับพี่น้องเนาะเข้ามาชมคลิปให้กับหวานใจแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเนาะปีใหม่นี้ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะก็ ขอให้เนาะให้ผ่านแบบว่าผู้ติดตามขอให้เนาะผ่านแบบว่า จากแบบว่าเขาเอิ้นจังไดเนาะ จากข้อใดข้อหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ก็เนาะ จังใดก็ก็ได้แต่ว่าขอให้ มา ให้โชคลาภกับพี่น้องได้ค่ากับข้าวกันทุกๆมื้อก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเด้อเนาะมื้อนี้ก็ขอภาวนาเนาะให้ ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะ เฮงเฮงปังปังกับนิเคอิหุ้น VIP ตั้งแต่เช้าๆเนาะขอให้เป็นรอบแรกเลยเนาะแล้วก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อเนาะขอให้ท่านจงโชคดี